สวัสดีครับ วันนี้ปะกันแหมแล้วนะครับ วันนี้ปะกันยามบ่ายนะครับ วันนี้หนุ่มบ้านนอกบังเอิญก็ไปได้มาทุเรียนมาสองแก่นนะครับ อันนี้แก่นแรกนะครับ แนะนำตัวกันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ชะนีนะครับ แต่อันนี้นะครับ พันธุ์จื่อมันแปลกดีนะครับ จระเข้นะครับ วันนี้นะครับ เราจะลองมาดูนะครับ ระหว่างพันธุ์ชะนีกับจระเข้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันจะใดนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาแกะจิ้มกันเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะแกะพันธุ์ชะนีก่อนนะครับ จะเป็นทุเรียนพันธุ์เบานะครับ ชะนีนะครับ ครับ โอ้ย เหลืองเหมาะขนาดครับ เหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย พี่น้อง ครับ ชะนีน้อยนะครับ ครับ หน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่คือชะนีนะครับ มาดูจระเข้กันนะครับ มาดูจระเข้กันพ้องเนาะ ว่าหน้าตามันจะเป็นเช่นไร เหลืองเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เหลืองมันอย่างหนึ่งนะครับ จระเข้ เหลืองบ่อ๋อยครับ นี่ครับ จระเข้ โอ้โห เนี่ย เราลองมาชิมนี่ดูก่อนนะครับ เอาจระเข้ก่อนนะครับ เนื้อเป็นครีมนะครับ มีกลิ่นอ่อนๆ แต่ก็มีความอร่อยนะครับ ลองมาเทียบกับอันนี้นะครับ นี่ชะนีครับ ชะนียังมีความหวานกว่านะครับ ความหวาน มีความหอม ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันนะครับ ก็อร่อยทั้งสองสายพันธุ์นะครับ แล้วแต่คนใดจะชอบนะครับ สำหรับคลิปโบ๊ะมาทุเรียนแนะนำทุเรียนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ